มาสอนวิธีทำแมส แมสสำรองกันนะ ในนี้กลางกระดาษ
มันคือทิชชู่เปียก
แล้วก็พับทิชชู่เปียกลืมบอกมันคือทิชชู่เปียกนะ ตากให้แห้งก่อน แล้วก็คลี่แล้วแบ่งครึ่งแบบนี้นะ แล้วก็พับตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วคราวนี้ก็มาตัดนะ ตัดแล้วแต่ลักษณะหู
ทำหู
ทำหูไขว้ให้นะ แล้วก็คลี่ออก ก็เอาส่วนข้างในอันนี้นะ เพราะป้องกันไม่ให้เนี่ย ไม่ให้ไอ้นี้เราเลอะเนี่ย เวลาเลอะอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนบ่อยๆข้างในได้ วันนี้เปลี่ยนอันนี้อ่ะ มันยืดได้นะ ถอดทิ้งได้วันหนึ่ง ทิชชู่เปียกแล้วอันนี้ทับไว้อย่างนี้เนี่ย มันก็เหมือนได้เป็นสองชั้นด้วย แล้วก็ไม่เลอะคราบแป้งด้วย โอเคเนาะ ลองไปใช้กันดู
แล้วกด